ก็โดดด้องกันหรอวะ
มาดูอีกเหลี่ยมหนึ่งครับเหลี่ยมเทพๆครับ ขาซ้ายกับหัวครับชิดบางพีน้อยครับ แพนรำสองครับแปข้ามฟรีครับไม่สวนหัวครับ เสิร์ฟสูงได้ครับฝั่งนี้ครับ ยังอยู่ครับ โอ้เกี่ยวขาซ้าย โอ้ทางโน้นสวนลูกเดียวครับไม่มีกำลังครับ โอ้ถือว่าดีครับชิดบางพีครับเหลี่ยมนี้ครับ สองต่อสามครับ แปรหยอดครับชิดยังทันครับข้ามหัวได้ครับตีหัว โอ้โห ไม่ธรรมดาครับสามต่อสามครับ สามเท่ากันครับ เสิร์ฟฟรีได้นะครับชิดบางพี ล้มลุกคุกคานครับแพ้รามสองครับ ไม่ฟิตนะครับ ออกหลังครับ
อะไร บังคับจะเล่นลงมาเล่นเฉย
สามเท่ากันครับเกมเสิร์ฟชิดบางพีครับ โอ้โหครับเสิร์ฟฟรีครับซ้ายครับ รับไม่ทันเลยครับแพนรามสองครับ เหลี่ยมแปรไม่ถนัดนะครับสองหนึ่งต่อสองหนึ่งครับก็ชนะไปครับเมื่อเย็นนะครับ ห้าต่อสามครับ ตัดสายสุดครับ สามต่อห้าครับ ซ้าย ซ้าย ตีหัวทันไหมล้นไปครับแพน ครับขยับแต้มครับ สี่ต่อห้าครับ อ๋อครับอืม ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟซ้ายฟรีสไตล์นะครับปุ๊บออกสุดแล้วครับบอกออก โอ้ตีไม่ข้ามครับ ได้แต้มครับชิดบางทีครับ
อ๋อมันจะขึ้นนั่นคน
หกต่อสี่ครับโอ้โหเสิร์ฟฟรีสุดเลยครับ ปุ๊บซ้ายขวาโอ้โหแตกอย่างเดียวครับแต่ก็ไม่ซ้อมครับ เจ้าแพนครับ ออกหลังครับ เหลี่ยมซ้อมๆครับนอกรายการนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ไม่รู้นักกีฬาเตะเท่าไหร่ครับ เจ็ดต่อสี่ครับ อือหือเสิร์ฟ เสิร์ฟขาไม่ถนัดนะครับ ใช้ขาซ้ายกับหัวนะครับ แพนลำสองแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้ครับเราเสิร์ฟมาทางซ้ายครับดูครับ ยังเกี่ยวได้ครับ เอาหมงไม่กินนี่ครับชิดตีหัวก็จะสวนครับ แตกครับ โอ้เขาใช้ขาซ้ายแต่เสิร์ฟมาให้ขาซ้ายครับ เจ็ดต่อสี่ครับ ปัดซ้ายไปสุดครับโอ้โหยังตัดรองเท้าได้ครับ ล้นมาครับ เป็นแต้มไหมครับชิด อ๋อครับไม่ไม่ได้แต้มครับ
ตั้งฟ้าละหมู
สี่ต่อเจ็ดครับ ตัดหน้าขวาครับ เลขสี่ไปครับ โอ้โหเกี่ยวได้ครับเป็นแต้มไหม โอ้โห ลมลุกคุกคานครับ เจ็ดต่อสี่ครับยังนำอยู่สามแต้มครับ ปัดไปครับโอ้โหเสิร์ฟดีครับ แพ้ล่างมาครับ ตีซ้ายครับ เปลี่ยนทรงครับ สี่ต่อเจ็ดครับ มาให้ซ้ายเลยครับ เอ้าลั่นมาครับโอ้โห ลั่นมาดีครับ ได้แต้มครับแพ้นำสองครับ ห้าต่อเจ็ดครับ ตัดหยอดซ้ายครับ เจ็ดต่อห้าครับ เสิร์ฟฟรีนะแพนแพนเสิร์ฟแปรล่างนะครับข้ามฟรีนะ ห้าต่อเจ็ดครับ ตัดขวาเปิดหัวครับลากเข้าไปตีหัวแล้วครับ เจ็ดต่อห้าครับ ตัดลงนี้ครับไม่ข้ามนะครับ ห้าต่อเจ็ดครับ แพนมาขวาบ้างครับเปิดหัวครับถ้าสูง ตักหลังเท้าครับเป็นแต้มไหมครับ หลอกมาขวาครับได้แต้มครับ หกต่อเจ็ดครับแต้มเดียว มาขวาครับเลขสี่ครับหลุดครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับ หมาเปิดหัวครับตรงนี้สูง ยังเกี่ยวได้ครับ อืม โอ้ล้นไปครับเอาใหม่ โอ้เกี่ยวได้ครับแต่ล้นไปครับ ขาซ้ายยังจะเกี่ยวอยู่ครับ ขึ้นน้ำแล้วครับแปดต่อเจ็ดครับ โยงหลังมาครับ ลากเข้าไปห่างครับ โอ้โหมงสุดเลย เจ็ดต่อแปดครับ โอ้โหสุดเลยครับ เอามาไหมครับ ล้นไปครับ แก้ไขมาครับชิดลากเข้าไปใหม่ห่างครับแก้ไข อือหือไม่ได้แต้มครับ แปดต่อเจ็ดครับ ไล่ขวามาครับ เปิดหัวครับลากไปสวยครับ โอ้โหตีไม่ทันครับตรงนี้ ขยับอีกหนึ่งแต้มครับแพนรามสองครับเก้าต่อเจ็ดแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดครับ มาซ้ายบ้างครับ ลากเข้าไปครับ อือหือ เจ็ดต่อเก้าครับ ไม่ข้ามแล้วครับเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เก้าต่อเจ็ดครับ เปิดหัวครับ เดี๋ยวให้ดูวงเสิร์ฟครับ เสิร์ฟฟรีข้างซ้ายนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับ นี่ครับข้างซ้ายครับเสิร์ฟดีด้วยนะครับ ตีหยอดครับชิดยังอยู่ครับตีหัว อ๋อเป็นแต้มครับ โอ้มากความสามารถครับ ชิดบางพีครับ เดี๋ยวดูเกมเสิร์ฟทีครับ ขาไม่ถนัดนะครับ แปดต่อเก้าครับ ดูครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ล้นมาครับ เก้าต่อแปดครับ โอ้โด่งไปหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟเอ้าโอ้หลุดง่ายไปหน่อยครับแอร์ข้ามไปครับ เอาเสียแต้มครับชิดครับ โอ้เสิร์ฟมาง่ายๆครับหลุดครับ สิบต่อแปดครับ มาโด่งซ้ายครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับตีหัวแก้ครับ เอาละเป็นแต้มไหมครับแพนโอ้โหห่างเหมือนกันครับ อือหือ อีกหนึ่งแต้มครับแพนครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ ตัดหยอดครับขวาชิดโอ้ตีเลยครับลูกสอง แพ้มาครับ ชิดยังอยู่ครับ โอ้โหสวนมา โอ้เข้าหัวลั่นไปครับเกมครับชิดบางพีครับได้แปดแต้มครับ
โอเคนะรับผิดชอบให้หกร้อย
โอเคครับครับ โอ้ถือว่าดีเลยครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาแล้วครับตัดคลิปไปก่อนครับ